สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้วันที่ 19 นะครับ สิมาฟังเจ๊วันเสี่ยจวนแม่ครูนะครับผม เด็ดๆจากทั้งช่องเสี่ยเอกนะครับ ครับผมมาฟังกันจากทั้งช่องเสี่ยเอกครับผมไปฟังกันครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับมื้อนี้ก็ได้มาเจิมรถนะครับ เลขรถนะครับเลขทะเบียน
เอาขั้นนี้ขั้นนั้นก็ตรงกัน
ของปูข้างอยู่
18
ตรงกัน เพิ่นให้โซ่ก็ยังว่าเปิดอัน โล่งเปิดแม่ก็เลยไปเห็นเลข150ว่างอยู่บ่รถโซ่เลย
150
150เลย
อืม
อืม
เอากะอันนี้เด้ครบรอบ
เออ
อายุแม่ครู50 ปี
ก็นั่นล่ะตรงกันเมื่อแล้วปู่ก็บอกให้ว่าวัด
50 ปี
ปูให้มาวัด
พญานาคข้างละจักเมตร50เมตรข้างละ50เมตร
พญานาค
50 เมตร
เออ
ความยาวค่ะ
นะครับ
แต่ที่มันมีละคือจังได้บังเอิญบังเอิญก็ไปเห็นหนึ่งป้ายเขาอยู่150แม่ก็บ่เห็นจักเที่ยได้อยู่บ่รถ
เออ ว่าอยู่สมพแม่นปูว่าสิให้เปิดเนาะ
เออ ก็เลยเปิดอันนี้ก็เลยว่า
อืม
อย่ามาโซ่ได้ว่าซั่นเอาหยังเนาะโซ่ ก็ไปเห็นกระดาษแผ่นอัน 150
<laughs> 50 ดิ150
บังเอิญว่า
ครับกับบ่เนี่ยอาจจะเป็นผู้ว่าดลบันดาลใจให้จับขึ้นมาก็ได้ครับ
150
ไปจัดมาแล้วได้50
บ้านเลขโอ้บ่เป็นบ้านเลขที่แม่
<laughs>
เลขรถ0182นะคะรถไฟ
0182 ครับ
เพิ่นว่าเป็นรถผู้ใดอีตู่ผู้บ่แม่ครูล่ะล่ะค่ะลูกสาวหล่า
สาวลาไปพูดนะครับเนาะ
รถลูกสาวหล่าชื่อว่าลูกสาวหล่า
<laughs>
อีโมนปูนั่นล่ะ
คือรุ่นพิเศษจักหน่อยเปิดหลังคาก็ได้นะครับในรุ่นนี้เด้อ
แล้วปูว่าเปิดราคาโซ่
เปิดสำรุป <laughs>
เปิดซ่อมรถ
แม่ครูก็บ่ได้ลืมเนาะค่ะเนาะค่ะถึงวันที่19ที่ปู่ให้มาเจิมเนาะค่ะ
ผู้คนก็ได้ทำพิธีเตรียมแล้วนะครับเนาะเริ่มทำพิธีแล้วต้องอัคระให้ ลูกสาวหลานแม่คู่แล้วครับ
โชคเนาะค่ะเนาะค่ะโชคมันมานค่ะ
ลมมาดีครับผม ลมดีมากเลย สำหรับน้ำหนักอันเสี่ยเอกนะครับ น้ำหนัก 74 เด้อครับเด้อ
ครับ ผู้ใดติดตามน้ำหนักเสี่ยเอกก็ 74 กิโลครับ
74 กิโล แต่ว่าตอนนี้จัดไว้แล้ว
เสี่ยเอกจัดไว้แล้วบ่ครับ
ครับ จัดไว้แล้วครับผม
เสี่ยเอกได้จัดไว้แล้วนะครับเด้อ
จอง 74 ไปก่อนหมู่
ผู้ใดเป็นเอฟซีเสี่ยเอกครับ เป็นอยากรวยรวยรวยใส่ปีใหม่ก็ไปจัดไว้ครับ
ครับผม
สลากกินแบ่งรัฐบาลเราไปดึงไปหาไว้
ครับ ส่วนเลขรถก็ 0905 นะครับเนาะ
ครับ โอ้
ตรงกับความยาว
ก็ยังตรงกับความยาวของปู่คือเก่า
ครับผม
แม่ครูทักทายครับ
เอาตัวงามๆ มันจะเป็น
โอ้ นี่บ่ครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
เบิ่งนะครับเด้อ
เปิดหลังคาได้บ่แม่นบ่
เปิดได้ปู่
ครับ
เปิดได้ โซ่แล้ว 150
341 นะครับ นี่โลโก้ของแม่ครูบอกมาเบิ่งครับ ครับ
เนี่ย ไอ้เกียร์เพชรปลายบางนี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวปู่จะไปด้านหน้า ให้ปู่เบิ่ง ให้ปู่เห็นบ่งวดก่อนปู่ว่านี่
รับชมรับชมไปพร้อมๆ กันครับ
คันแม่นรางวัลที่สองมันก็คือ 113
113 ปู่เห็นใส่ 113
113
รางวัลที่สองปู่ว่า 113
113 นี่
113 มันบ่ปู่
เอ้า เมื่อวานนี่ก็เห็น 13
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุนะครับเนาะ
ครับผม
ผู้ใดเฮ็ดพิธีเจิมลูกสาวหลาแม่ครูให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ
เห็นอยู่แขนปู่สวมเลยเนาะ
เออ 13 <laughs> ซึ่งก็เป็นอายุของเสี่ยเอกพร้อม 31 ปีเนาะ
ติดตามอีกครับเจวัน
10 คัน มีหม่องจอดบ่ล่ะปู่
บ้านรถ
0182 นะเสี่ยเอก
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งกำลังสิมาฮอด อุดรมีผู้โชคดีหลายคนเลยเด้ รางวัลที่หนึ่ง
เฮงๆ รวยๆ นำกันเด้อ
ครับ เฮงๆ รวยๆ ไปนำกันเด้อครับเด้อ
เขาออกทางนี้ก็ได้ ได้นี่ ก็ต้องหาผู้ว่าเปิด
<laughs> อย่าลืมไปจับไปหากันไว้นะครับเด้อพี่น้อง FC ครับผม เฮาสิได้รวยๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับเนาะ เจ๊วันฝันไปเจ๊วัน
ยังบ่ทันได้ฝันเลยค่ะ
ทันได้ฝันเนาะ
ค่ะ แต่ฝันจะจำบ่ได้ค่ะ จะฝันอิหยัง มันจำบ่ทันได้ได้ เป็นมั่วซั่วกันอยู่ค่ะ ในความฝัน
ครับ
ถ้าจักหน่อยก่อนค่ะ ใกล้ๆ ฮอดมื้อก่อน
ใกล้ฮอดมื้อนะครับ เจ๊วันสิมาสรุปให้นะครับเนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็เจ๊วันได้หลายบ่ครับงวดนี้
ก็บ่ค่ะ ได้แต่ลอตเตอรี่ล่ะค่ะ ไอ้นั่นล่ะ สามตัวหน้า งวดนี้ก็เจ็บหนักคือกันค่ะ เอาใหม่ค่ะ สู้ต่อ แม่นบ่ถืกก็เฮ็ดบุญนำปู่คือเก่าถืกก็ถืก
ครับผม
ก็บ่ได้ทุนคืน
ครับ ก็ร่วมบุญนำกันไปคือเก่านะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ เพราะว่าจุด 38 ก็ซื้อบ่ได้เนาะค่ะ 53 ก็ซื้อบ่ได้
ครับ ซื้อยากครับผม
ค่ะ นั่นแหละ ก็เลยรอเนาะ งวดนี้ค่ะ สะสมไปก่อน
ครับ
ฝากเงินนำ ฝากไว้ก่อนค่ะ งวดนี้
ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปเอาคืน เดี๋ยวจะไปเอาคืน
แม่นค่ะ บ่ค่ะ งวดนี้ฝากไว้ก่อน
ปีใหม่เฮาสิเอาคืน ปีใหม่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ฝากไว้ก่อน
ค่ะ อย่าลืมส่งท้ายปีนะคะเนาะ
ส่งท้ายปีนะครับเด้อ อย่าลืมนะครับเด้อ
ครบรอบด้วยค่ะ
ครบรอบ
ครบรอบ
องค์
70 นะคะ
70 ในบ้านเลขที่เด้
กลับขึ้นมาบ่ 570
570
บ้านเลขที่แม่ครู ครบรอบ อายุแม่
เช้านี่ปู่เผยมาแล้ว
อายุแม่ครูก็ 50 ปี
ว่าบ้านเลขที่อันน้องหญิง 572 แม่นบ่
แม่นครับ
ปู่เปลี่ยนให้เป็น 570 ปริศนาปู่มื้อเช้านี่
บ่แน่เด้ครับ บ่แน่
เอ้า อันนี้ว่าทันได้เบิ่งคลิป ว่าทันได้อิหยังอย่างนี้ เว้าให้ฟัง
ค่ะ
ก็คือวันฝัน ฝันเห็นพ่อ พ่อวันนอนอยู่ในโลง งวดว่าหั้นก็ฝันเห็น ก็บ่คิดพ้อว่าตอนลาวเสียอายุ 53 ปี ออก 53 อีหลีเนาะค่ะ
ออก 53
35 เนาะ แต่งวดนี้แม่ วันเลยถามแม่ว่าพ่ออายุจักปี อันพ่อลาวเสียตอน พ.ศ. 61 ค่ะ อายุก็สิประมาณ 56 ปี รวมเบ็ดเสร็จก็คือ 56 ปี
ครับผม นี่ก็คือที่ FC ร่วมสร้างนำกันนะครับ สร้างพญานาค แล้วก็สร้างโบสถ์นะครับ กำลังบูรณะอยู่ครับเนาะ ขอให้พี่น้อง FC ร่ำๆ รวยๆ เด้อครับเด้อ ที่ร่วมบุญกันมาทุกคนนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ องค์พระสังกัจจายน์ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ กับพญานาคครับผม ก็ได้สร้างเรียบร้อย สวยงามนะครับเนาะ มันคือเลขชน
ป.1 หนูอยู่ ป.1 อะไรแปดตัวหนึ่ง
ค่ะ จั่งใดก็ไปติดตามเสี่ยจวนต่อนะคะเนาะ
เออ ผิดก็บ่เป็นหยังดอก ผมก็บ่ถืกดอก บ่ได้จักบาทผมก็ได้
เดี๋ยวปีใหม่ไปเอาคืนนะครับเนาะ
มันมีโอกาสบ้าได้ทุกตัว
ครับ
มีโอกาสหลุดได้คือกัน
บ่เคยผิดจักเทื่อ เขาแต่ผิดงวดเดียว บ่ถืกจักบาท
เนาะ
ซื้อได้ 84 ออก 84 ยังคือยังมาเฮงเอ้ยเนาะ
ครับ
มันลดตัวแต้มหนึ่งอะ บอกเขาใช้ให้เจ้าลดเลย ลดไป 47 เจ้าของ
ครับผม
แต่บ่ได้ว่าลดไป 38 จะสร้างบ่
แม่น 48 มาเสีย 38
เออ เด็กน้อยครับมาแล้วกันสี่คน ตอนนี้มาสามคนซะ ขี่มอเตอร์ไซค์แหม ถ้าก็อยู่ ป.1 หนูอยู่ ป.1 กันบ่อันนี้เขาจะมีแปด
ครับผม
แปดมีตัวเดียวบัดนี้เนี่ย ที่เราจะเป็น 84 คือถือโกงแล้วบุ เขาบอกเลยว่าจะออก 84 คือเขาโกงบุ ไม่ออก 83 บ่
เขาโกง
ใส่บ่ครบ
จังว่าคือบอกสี่ใส่บ่บุ งวดนี้จะให้เป็นตัวเลยสามตัวที่ผมบอกล่ะ
ครับผม
ครับผม
ตัวเลยนะคะ สามตัว
เออ ที่ฝันมาแต่วันที่ 20 26 เหมือนว่าฝันมาได้ มันออก 8228 เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจับปู
โอ้
ขึ้นกลับไปแล้วมันไปฝันอีก
ฝันอีกแล้วค่ะเสี่ย
เออ ฝันว่ามีผู้หญิงสองคนโสกันมานะครับ
ครับ
ว่าเลขวันที่ 30 เนี่ย
ระบุเลย
เออ วันที่ 30 ท่านว่าเนี่ย มันจะออกกัน เอ๊ะก็พูดได้ว่า 540 ครับ
540
พูดได้ว่า 540 พูดได้ว่า 240
โอ้
เออ เพิ่นเถียงกัน โอ้ กูคือได้ยิน 540 มันคือได้ยิน 240 จังซี่นะ เขาเอาเถียงกัน บัดนี้เพื่อนสิหูดีกว่ากันเนาะ ฮะนี่บัดนี้ เออ บัดนี้เลขล่างตัวใดมาถามกัน เลขล่างตัวเดียวกัน 00 พี่น้อง เป็นตาซ่าง
00 โอ้ คือกันเลยบัดนี้
นี่จะเป็นเอาง่ายนะบาดนี้เสี่ย
เบิ่งดูเดี๋ยวเขียนไว้ผมยัน
00
อ้าว แคปภาพ แคปภาพ
เออ เขียน
เขียนให้แล้วนะคะ
เออ เขียนไว้ตั้งแต่มื้อ
มีเท่านี้ เม็ดเดียว
เออ เม็ดเดียวเลยครับผม
เออ
ไผเป็นไผ
450 540 กับ 240 นะครับ โอ้ จังๆ เลยครับผม
ครับ แคปภาพไว้นะครับเด้อ
แคปภาพไว้
540
ครับผม
กับ 240 ผู้หญิงมาเถียงกัน ผู้ใดอัน ผู้ใดเป็นสิหูดีกว่ากันจังซี่นะ
ครับ
กูได้ยิน540ผู้ใดว่า240
อืม
หรือว่าเรียกร่าง เอามาเรียกบอกเขาเรียกบอกผมเรียกบอกว่ามาเรียกร่างหูจักนำกันบ่หูจักนำกันตัวเดียวกัน00มัน
ง่ายมากเลยเจ๊
<laughs> จัดเลยครับผม
มันฝันจังซี่ก็บอกจังซี่เนาะ
แม่นครับผม
ศูนย์สองตัว
เออ
ขั้นมาเจิมก็เนาะ
เออมีศูนย์เลยเฮี้ยงกันลองคลอง
มันมาจังซี่แล้วก็ได้บอกจังซี่บ่ได้อำให้ทุกคนแหละครับ
ครับผม
ครับผม
เออให้พร้อมกันเลย ผมไม่เคยบอกใครบอกวันนี้วันเดียวเลย
วันนี้วันเดียวครับผม
กูได้เห็นอยู่กับข้าวเนาะเสียเนาะ
เออแล้วเลยก็บ่งามดอก ผมก็บ่มักเลยมันฝันจังซี่เนาะ
ไม่ต้องรีบ
เออบ่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆซื้อ ค่อยๆดูก็ได้จังซี่นะครับ
ครับผม
มันฝันจังซี่ก็ได้บอกจังซี่แหละครับ
ครับผม
ที่ผมว่าผมฝันได้แต่ต่องวดแต่จะข้ามงวดกันตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
540
ครับผม
ครับผม
240
กับ240
แล้วก็00เอาอัลบั้มซ้ำนี่เลยจบเลย
อัลบั้ม
อัลบั้มสุดปีใหม่มาแล้วครับผม
เออ
ต้อนรับปีใหม่นะครับ
ช่วงท้ายปี
ส่งท้ายปีนะครับเนาะ
เออเรานี่ขอโทษหลายๆบ่ถือ
ครับผมครับผม
เออเดี๋ยวมันมาสี่คนผมก็บอกว่าสี่คนเนาะผมได้ซื้อ8448 1441เนาะผมบอกเนาะ
ครับผม
ว่าวันหนึ่งหันอันนี้มาสามคนพี่น้องก็สิบ่ถือหมด
เออ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
รถเจิดลงน้ำนะครับตัวนั้น
เออรถ
มันตกลงน้ำมันตก
รถเจิดลงน้ำ
เป็นแบบ
รถแสลงลงน้
เออมันลงแต้มนี่ดีเนาะมันสลับใส่ยังลงน้ำทะเลกถลายลงไป
ำมันแฉลกลงน้ำ
เอออย่างว่าเนี่ยเป็นจังซั่นล่ะว่าที่ขอแก้มือ
เออ
เออขอแก้มือให้ขอจะยักไฟนะ
ครับไฟนะครับเนาะ
ก็จะส่งท้ายปีเนาะเสียเนาะ
เออน้องไทยเอาเลยครับผู้ละ100 200ก็ลองเบิ่งนะฮะมันถึง
ครับผม
ครับผม
เพราะได้กินปีใหม่ยีดอกเลขสามตัวได้ให้
ค่ะ
540
ครับ
ครับผม
240
ครับ
เลขล่างไม่อยากว่าออก00มาเดี๋ยวว่างามเป็นแต่เขาบ่ย่านหลาย
คือเพิ่นโสกันมา
มันโสกันมากครับ
ครับผม
ว่าเลขประจำวันที่30นี้
เออ30ธันวาความระบุความ
โอ้โอ้ครับ
ผมฝันแต่ก่อนวันที่16ก่อนวันที่16อีกนี่
ครับผม
แล้วเขาเลยมาเล่าอย่างว่าตัวเอาผู้เดียวว่าสมอง
ครับ
เสียเวลามึงลูกพี่น้อง FC เนาะ
เออว่าคือว่างวดนี้ต้องถูกเลยครับ
ครับผม
เออถูกสามตัวซะไอ้ FC มาถึงสามตัวแล้วที่ตัวเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับผม
เอออย่าซื้อหลายก็ค่อยซื้อเอาค่อยระมัดระวังเอาเพราะว่า ถ้าเขาล็อกอีก
ขอเสียกหน่อยนึงครับยุเอิกหน่อยแม่นบ่เสีย
เอออีก
แดงจึ้งครึ่งอยู่ไหมครับ
เยอะ
ครับนั่น1990นะครับ
มี
ครับผม
อันนี้19มื้อนี้นะครับ วันที่19นะครับ
1990
90โอ้90ก็งาม
อะไรอะไรมันมีศูนย์หลายเนาะ 00 ก็มี 240 540 แล้วแต่สิเฮ็ดเอา
ครับผม
เอา ผมบอกได้เท่านั้นล่ะ
ครับ
ความฝันเนาะ เพิ่นบอกมาจังซั่น เลขนอนเอา
เลขนอนเอานะครับ
แล้วงวดนี้ผมบ่ได้ฝันอยู่ แต่ว่าบอกอันฝันอันงวดก่อนนี่
ครับผม
ครับ เป็นไงผมจะมาย้ำอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
ไอ้เอฟซีเพิ่นร่ำๆ รวยๆ ล่ะ ให้เพิ่นได้ ครับผม อยากให้มันถืกคู่คนเด้
ครับ
คือเสี่ยเพิ่นฝันไว้ถ่าแล้ว
ครับ
เออ ฝันไว้ถ่าเอฟซีแล้ว
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ